เครื่องสูบอาหารเครื่องนี้มีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับเสียงรอบทิศทาง
แม่มา
เซ็นเซอร์ตรวจจับเสียงนี้ทำงานได้ดีเยี่ยม
มาโอมา
เพียงแค่ได้ยินเสียงเปิดกล่องอาหาร เครื่องสูบอาหารจะเริ่มทำงาน วิ่งหน้าตั้งมาอย่างไว หรือบางทีก็กลิ้งมาเพราะเริ่มจะวิ่งไม่ไหว
มาหาแม่มา
ตัวเครื่องมาพร้อมกับระบบตั้งเวลาอัตโนมัติ
แม่มา
เมื่อไหร่ที่เทอาหารช้า ระบบตั้งเวลาอัตโนมัติจะทำงานทันที
มาโอมา
ด้วยการเคลื่อนย้ายร่างอ้วนๆมานั่งกดดัน หากกดดันด้วยสายตาไม่สำเร็จ ตัวเครื่องจะเริ่มสั่นและสะกิดเบาๆ หากยังไม่ลุกมาเทข้าวอีกจะทำการโดดทับทันที
มาหาแม่มา
เมื่อตัวเครื่องได้ทำหน้าที่สูบอาหารเสร็จสิ้นแล้ว จะหยุดทำงานอัตโนมัตินอนอ้วนอยู่นิ่งๆ ไม่ยอมขยับตัวไปไหน นิ่งเป็นหลับขยับเป็นหิวข้าว และสิ่งที่เครื่องสูบอาหารทำได้ดีอีกอย่างหนึ่ง
มาหาแม่มา
นั่นก็คือการปล่อยกากอาหารที่สูบเข้าไปให้มนุษย์เก็บในทุกๆวัน นอกจากสูบอาหาร นอน และปล่อยกากของเสียออกมาแล้วนั้น เครื่องรุ่นนี้ก็ทำอะไรไม่เป็นอีกเลย
มาหาแม่มา
เป็นได้อย่างเดียวคือเป็นภาระ และเนื่องจากรุ่นนี้เป็นรุ่นโปร รับแล้วรับเลย บริษัทไม่มีนโยบายรับประกันสินค้าไม่สามารถส่งคืนหรือส่งซ่อมได้